สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมาแชร์ไอเดียในการประดิษฐ์กระทงลอยจากดอกลีลาวดี เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ติดดอกลีลาวดี ลงบนท่อนกล้วยครับ เรียงทีละดอกนะครับ ใช้ตะปูเข็มนะครับในการปักยึดครับ ครับเมื่อติดดอกลีลาวดีชั้นที่1เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาติดชั้นที่2ครับ ชั้นที่2วางดอกสับหว่างครับ ขั้นตอนต่อไปครับ จัดเรียงดอกขจรลงในกระทงครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ปักธูปเทียนลงบนกระทงครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการประดิษฐ์กระทงลอยจากดอกลีลาวดีครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ